สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องที่ใครๆหลายๆคนครับเอ่อเข้าใจกันว่าการที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยต้องมีรัฐธรรมนูญและถ้าเกิดมีรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเรียกว่าประชาธิปไตยจริงเหรอครับวันนี้นะครับมากับรายการจริงหรือนะครับทุกคนครับ หลายๆคนเนี่ยเคยได้เรียนหรือว่าได้ฟังรายการหลายรายการครับที่พูดเกี่ยวกับคำว่ากฎบัตรแมกนาคาตาครับกฎบัตรแมกนาคาตาเนี่ยเป็นกฎบัตรที่กษัตริย์แล้วก็ประชาชนรวมทั้งขุนนางทั้งหลายครับเชื่อกันว่าไอ้ครับยอมรับกันทุกคนครับก็เขาเรียกว่าเป็นรัฐธรรมนูญจริงหรือว่ากฎบัตรแมกนาคาตาเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของโลกครับเรามาเล่าเกี่ยวกับกฎบัตรนี้กันนะครับกฎบัตรนี้ครับเกิดจากการที่กษัตริย์อังกฤษครับยอมลงให้กับขุนนางครับเพราะว่าขุนนางมีอิทธิพลแล้วก็บังคับกษัตริย์ให้ทำการอ่าน อ่านลงสัญญาแมกกฎบัตรแมกนาคาตาครับอ่ากษัตริย์เนี่ยต้องยอมทำตามกฎบัตรนี้ครับจึงนับว่าเป็นรัฐธรรมนูญแห่งแรกแต่รัฐธรรมนูญแห่งแรกตอนนี้ครับมีวัตถุประสงค์พิเศษครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยพวกขุนนางเนี่ยครับเขาก็ อ้อมีอำนาจใช่ไหมครับเขาก็เลยบีบบังคับกษัตริย์ครับทีนี้เนี่ยกษัตริย์เนี่ยก็เลยยอมทำตามครับถามว่ากษัตริย์ยอมทำตามอ่าขุนนางเนี่ยแล้วขุนคนที่ออกกฎบัตรแมกนาคาตาก็คือขุนนางครับแล้วถามว่าประชาชนน่ะจะเหลือหรอครับขุนนางเนี่ยนะครับสมัยก่อนครับเขามีระบบที่เรียกว่าระบบศักดินาครับภาษาอังกฤษเรียกว่า feudal ผมอาจจะออกเสียงไม่ถูกแต่อย่างไรก็ตามครับไอ้ระบบศักดินาตรงนี้เนี่ยมันมีข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่งครับก็คือพวกขุนนางเนี่ยมีเป็นเจ้าของที่ดินน้อยมากครับที่ขุนนางจะคิดถึงประชาชนหรืออาจจะเป็นผลประโยชน์ร่วมระหว่างขุนนางและประชาชนได้ครับ ในขณะนั้นเนี่ยสถาบันกษัตริย์ของอังกฤษเนี่ยไม่ไม่เข้มแข็งสู้ดี มีรูปแบบว่าเข้มแข็งระดับที่สามารถบังคับขุนนางเองได้แต่สถาบันอังกฤษกำลังอ่อนแอแล้วก็ทำให้เกิดกฎบัตรนี้ขึ้นมาครับดังนั้นเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดถามว่ามีรัฐธรรมนูญแล้วเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ครับอ่าก็ไม่ได้เป็นซะทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าประชาชนทุกคนมันก็อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันก็จริงแต่ว่ายังไม่มีสิทธิเสรีภาพเท่ากันอะไรประมาณนั้นนะครับในความคิดของผมยกเว้นแต่บางสังคมเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่แปลกไปอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ย เนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ถูกบังคับใช้สำหรับทุกคนทุกชนชั้นนะครับแต่ว่าเอ่อรัฐธรรมนูญเนี่ยออกอะไรมาที่มันไม่ตรงใจประชาชนเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยกลายเป็นข้อเสียของตัวเองไปก็ได้นะครับเพราะว่า เอ่อใครมีอำนาจก็สามารถควบคุมรัฐธรรมนูญอะไรอย่างงี้ได้ เออแล้วเราถามว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่เป็นประชาธิปไตยแล้วอะไรมันคือเป็นประชาธิปไตยอ่ะผมให้พวกคุณคิดกันนะครับว่าประชาธิปไตยคืออะไรประชาธิปไตยเนี่ยสรุปง่ายๆเลยก็คือการที่ทุกคนเนี่ยมีสิทธิเสรีและก็เสียงเท่าๆกันทุกอย่างเนี่ยก็คือพยายามให้มันเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นคุณจะมีสิทธิหนึ่งคุณจะมีแบบสิทธิแบบว่าเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความเท่าเทียมกันอะไรหรือเปล่า แบบทุกคนเลือกตั้งได้อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเขาไม่ได้แบบว่าไปแบบโอ้โหครอบคลุมสี่ห้าหกบทอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแยกไปเป็นอีกทีหนึ่ง อาจจะเป็นแบบสังคมนิยมเสรีสุดโต่งหรือว่าอะไรกันอีกทีหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คือประชาธิปไตยเนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยมีอำนาจ โดยประมาณ แต่ว่ากฎบัตรแมกนาคาตาเนี่ยทุกคนน่ะมีอำนาจเหรอ มีประชาชนเข้าไปเหรอ หรือว่าอะไรอ่ะขุนนางเหรอ แปลว่าแปลว่าอำนาจเนี่ยมันก็อยู่กับขุนนาง กับกษัตริย์ดีลกัน แต่ว่าประชาชนก็ยังอยู่ด้านใต้เหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยผมก็ยังมาฝากกลับไว้ให้คิดนะครับว่า อ่ากฎบัตรแมกนาคาตาเป็นประชาธิปไตย จริงหรืออาจจะเป็นรัฐธรรมนูญอันแรก แต่ว่าการมีรัฐธรรมนูญต้องเป็นประชาธิปไตยจริงหรือครับ การมีรัฐธรรมนูญต้องเป็นประชาธิปไตยจริงหรือครับ ขอบคุณครับทุกคนครับ เอ่อเรื่องนี้ขอให้ฝากให้ไปคิดนะครับ แล้วก็อย่าโยงการเมืองปัจจุบันนะครับ เพียงแค่ยกตัวอย่างเกี่ยวกับกฎบัตรแมกนาคาตาเฉยๆนะครับ ขอบคุณครับ